น้ำตกพาเจริญอยู่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก
สวัสดีครับวันนี้ผม คุณครูมิ่นนะครับพาเด็กๆนักศึกษานะครับนี่คือ นักศึกษาชั้นป .6 นะครับ น้องนิกน้องแพลวนะน้องแพลวปอะไรครับน้องแพลว
อยู่ป.1ค่ะ
ป.1 น้องแป้ง อยู่ชั้นไหนครับ
อนุบาล2ค่ะ
นี่น้องหยกนะน้องหยกปอะไรให้น้องหยก
อยู่มป3ครับ
ป.3นะครับ
นี่ไม่ใช่เด็กนะอันนี้
เดี๋ยวคุณครูจะพา
อยู่ป.6ครับยังไม่จบเลยครับ
เป็นหัวหน้าห้องครับ
เดี๋ยวคุณครูจะพา
อยู่มา6 ปีแล้วครับ
อยู่6 ปีแล้วครับ
น้องๆไปดูเห็นไหม
กันเลย
ดูเพื่อนเขาเนี่ย
เทียบกันเลย
เนี่ยเพื่อนเลย สีเหลืองเหมือนกันเลยครับดูดิ
เราก็เยอะ
แต่ละเรียนเลย
น่าจะต้องจอดรถ
ไฮไลท์ของน้ำตกพาเจริญก็คือชั้นใหญ่ชั้นเดียวมีขั้นเล็กๆลดหลั่นลงมาประมาณ 97 ชั้นมีบ่อน้ำร้อนธรรมชาติด้วย อุณหภูมิประมาณ 60 องศา
นี่เราพาเด็กๆอนุบาลมาแล้ว อ๋อ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมไหมครับอันนี้น้องนิกนะครับน้องนิกอนุบาลป.6 พร้อมนะครับ อีก2คนอยู่ข้างล่างฮะกำลังเดินขึ้นมา ถึงเวลาครับลุยครับ ก็จะเป็นโอ้น้ำตกสูงมากเลยครับดูดิ ตั้งแต่ข้างล่างลงมานะครับตรงนี้เส้นทางลาดชันมาก ดูครับคนนี้ไม่บ่นเลยครับตามผมมาเนี่ย ฮะเหนื่อยไหมฮะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ มาละถึงแล้วครับคนที่สองมาถึงแล้วครับ คนที่สาม อนุบาลเด็กโขงกำลังขึ้นมานะฮะ ก็จะมีป่าดงดิบป่าดิบชื้น แล้วก็ต้นไม้ มาถึงแล้วนะฮะ นี่ผู้อันนี้ อะไรนะผอ.ของเรานะครับ น้องแพรวก็มาถึงแล้วนะฮะ อันนี้ผอ.ของเรานะฮะผอ.ของเรา ผอ.อนุบาลเด็กโข่ง เราก็ถึงเวลาตะลุยป่านะฮะใครที่ใส่แคปกีบมาก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย <laughs> จะมีทากหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะฮะ
น่าจะสุดแล้ว
หลังจากถึงชั้นบนสุดเราก็มาส่งนักวิเคราะห์น้ำมาตรวจเช็คสภาพน้ำนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังดูอยู่ หลังจากที่เราขึ้นแล้วเราก็ต้องเดินลงกันอีก เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วข้างบนนี้
เริ่มแต่ สุดยอดเลยนะครับ เจ้าของเพจ
หลังจากที่เราไปด้านบนมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ลงมาด้านล่าง ถึงได้เจอแม่ตะเคียนเมืองตาก
สุดจัดนะครับ น้องป.3 ครับถ่ายนางแบบอยู่ครับนางแบบเยอะครับตอนนี้ดูดิรอคิวกันเยอะเลยอะฮะ รอคิวเลยอะ โอ้วิดีโอ
จริงๆแล้วน้ำตกพาเจริญหรืออุทยานแห่งชาติ น้ำตกพาเจริญก็มีเพียงเท่านี้จริงๆมุมถ่ายรูปตรงหน้าน้ำตก แล้วก็มีจุดกางเต็นท์ ร้านอาหารด้านล่าง
แล้วครับถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ น้องก็บอกว่าจะกลับแล้วลิงไว้ที่นี่ครับ ทำไมถึงลืมลิงไว้ที่นี่ครับ